สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง พบกันอีกเช่นเคยกับ ไทญ้อหมูหลุมเกษตรอินทรีย์ด้วยครับ มื้อนี้สิมา แบ่งปัน เกี่ยวกับหมูแม่พันธุ์นะครับ การให้อาหาร ก่อนสิคลอดด้วยครับ ก่อนสิคลอดสิบมื้อให้กิน หัวอาหารระยะให้นมนะครับ ของบาลานซ์ นมก็สิ มาหลายเต้าใหญ่นะครับ เฮ็ดให้หมู แม่พันธุ์มีนมสำหรับลูกหมูนะครับ ก่อนคลอด ให้ก่อน สิบมื้อนะครับ ระยะให้นมหัวอาหาร ของบาลานซ์ นมก็สิเต้าใหญ่แบบนี้เลยครับ อันนี้หมูแม่สาวด้วยครับ สูตรผมนี่ ให้เต็มที่เลยครับ ก่อนสิคลอด หัวอาหาร หนึ่งจุดห้า ถึง สอง โลนะครับ แต่ละมื้อ อันนี้ก็เป็นหมู พันธุ์ผสมนะครับ เปรียบแต่งกับ หมู หมูดำนะครับ พันธุ์นี้มันบ่หลายเด้อครับ น้ำมันบ่หลายพันธุ์นี้ แต่ก็ ให้พ่อแม่พี่น้องลองติดตามเบิ่งว่าสิเลี้ยงลูกดีบ่ครับพันธุ์นี้ สิให้ลูกดกบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเด้อ